แม่วันนี้อย่ามาแล้วเร็วแม่ พออิดหมดอ่ะ วัดอินทานนะครับนำทีมโดยแม่ครูจำเนียนนะครับขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจด้วยคร
ต้องการความช่วยเหลืออยู่เนาะ ลำบากอยู่เนาะ
ยังยังต้องการเจ้าต้องการความช่วยเหลืออยู่เพราะว่าตอนนี้อาศัยอยู่บ้านตากับยาย
ับ
อ๋อไม่ได้อยู่บ้านตัวเก่า
สวภานะครับสุวรรณสิงห์นะครับจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา ความเก่งการประกวดในวันนี้มีอย่าง
ไปทำงานอย่างคนทำงาน
ตอนนี้ไม่ได้ทำงานอย่างเจ้าทำขนมขายแล้วก็ทำงานฝีมือขายเจ้า
ใดพ้องนะครับเอาก็จะขอเรียนเชิญนะครับจังฟ้อนวัดอินฐานนะครับก็นำโดยแม่ครู
อยากจะให้ช่วยซื้อช่วยซื้อ
จำเนียรนะครับล่ะ
ของนะเจ้าถ้าอยากจะ
ลายมือมาปั่นลายเซ็นธนาคารนี่นะครับอ่า
ขนมเจ้าขนมไทยแล้วก็ทักทักพวงมาลัย
นะครับอันนี้แสดงว่าไปธนาคาร วัฒนธรรมนะครับ งานนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณเกษมหานล้อมนะครับ
รถมันไปเตือนอ่ะเชียงใหม่ขนาดเขาไปเองนี่นะหน้ากากน้ำมันแปดเก้าร้อยฟีดอาหารให้เปิ้นทุกสี่ชั่วโมงนี่เนาะ ในคืนกับฟีดอะ ไปนอนไหนจะไปนอนที่ที่ไหนมันคนคนละอ่อนแต่มัน อันนี้ห้าขวบเลยจ้ะ
ห้าขวบละ
พอดีป่อเปิ้นก็มีรถกัน <laughs> กันเก่า แต่ว่าจะ ไปตลอดหมอนัดอ่ะบางทีเดือน
มีคนแชร์เนี่ยมีการช่วยเหลือเข้ามากับ
ก็ก็มีมาพ่องอาจจะ
บอสอะครับ
เพราะว่า มันไม่จะได้ขายถึงวันเนาะ
เอาไปเนี่ย
ส่งมาเปิดเทอมเนี่ย เพจใหญ่ของของมาดามแม่ตีดีเดลี่มิเลอร์ ขอสมมติว่าเครื่องปั้นอาหารทั้งนะเจ้า เพื่อนในเฟซนะเนาะเพิ่นก็ช่วยเหลืออยู่บางทีเพิ่นก็จะสั่งของ มาสั่งสิบกล่องเพิ่นก็ให้ว่าช่วยน้องตัวให้ห้าร้อย ตอนพันนี้เจ้าเมืองมูล น้องจีน้องใบมอนเจ้า น้องตอนนี้ได้ห้าขวบพิการสมองน้อย
อืม
ช่วยเหลือตัวเองมาได้เจ้า แล้วก็แม่ก็มีภาระอยู่เนาะมีปีปีเปิ้นเฮียนตัวเนี่ยปีเปิ้นก็ตอนนี้เฮียนขึ้นมสี่อยู่เจ้า
อืม
แล้วก็
บ้านพี่น้องมีกี่คน
พี่น้องมีสามคนหันคนหนึ่งน่ะเป็นทหารเกณฑ์อยู่สี่หนุนเจ้า
อืม
แล้วก็มีปีเดียวอันนี้คนเล็กเจ้า
มีคนเล็กหลาย
แต่ว่าเปิ้นจะมีนัดหมอนัดตลอด ต้องไปรักษา
มันมักนัดไปที่ไหน
พักไปไปรักษาที่โรงพยาบาลสวนดอกก็ โรงพยาบาลสวนดอกเชียงใหม่ แล้วก็น้องน้องกินมาได้เพราะว่าสมองเพิ่นน้อยเพิ่นจะมีกินตั้งสายยางแล้วก็หมอเพิ่นนัดให้เจาะหน้าต้องเจาะหน้าต้องเพื่อให้อาหารลงกระเพาะเจ้า
อืม
นัดมิถุนาเดือนมิถุนา ให้ไปเจาะหน้าต้อง แล้วก็ตอนนี้ที่ว่าเรื่องขอ ขออะไรขอเจ้า ขอ ขอการช่วยเหลือ ที่ว่าทำห้องปอเจื้อให้น้องอะเจ้าตอนนี้อบจเปิ่นมาเปิ่นมาพอละแต่ว่าเปิ่นว่ามีงบคือสามหมื่นใช่ไหม ว่าจะขอห้องปอเจื้อเพราะน้องน้องต้องต้องได้
สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีการประกวดนะครับหนูน้อยวัฒนธรรมนะครับซึ่งเป็นละอ่อน
ห้องปอเจื้อเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเจาะหน้าต้องมาแล้วมันจะมีแผลมีอย่างนะเจ้าต้องดูแลเพราะว่าบ้านเขาอยู่กลางตรงตัว
บ้านเฮานะครับ บริเวณเทศบาลเมืองพะเยานะครับก็มีพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับได้
เวลาเปิ้นไถนาอย่างเกี่ยวข้าวอย่างกำหนึ่งที่ฝุ่นมันนะ
ส่งหนูน้อย